คาร์โบไฮเดรตนะแป้งน้ำตาลทั้งหลายเนี่ยนะครับคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้ามาเนี่ยมันก็มาจากหลากหลายแหล่งเนาะซึ่งแต่ละแหล่งเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายเราอ่ะไม่เหมือนกันหรือไม่เท่ากันคำว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคืออะไรคือโมเลกุลของน้ำตาลนะครับน้ำตาลซึ่งเป็นโมโนแซคคาไรด์เนี่ยเล็กที่สุดอย่างเช่นกลูโคสหรือฟรุกโตสเนี่ยนะครับมันก็จะเกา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 ะกันเป็นแพเป็นสายเขาเรียกโพลีแซคคาไรด์คือเป็นน้ำตาลโมเลกุลใหญ่ๆนะครับภาษาสากลที่เรียกกันนะฮะเรียกว่า starch นะครับ starch เนี่ยมันมาจากคำว่าอะไรมันมาจากรากศัพท์ของภาษาเยอรมันสมัยโบราณนะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยก็เอาอิทธิพลของภาษาเนี่ยมาใช้มาจากคำว่า sturgeon นะครับหรือการทำให้ข้นการทำให้แข็งนะครับทีนี้ไอ พอเอามาใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้คำว่า starch นะครับก็คือแป้งทุกรูปแบบอะไรที่เป็นแป้งเรียกว่า starch หมดนะฮะในข้าวในถั่วในมันทุกอย่างที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะทีนี้ไอ้ starch เนี่ยนะครับหรือแป้งเนี่ยนะฮะ มันมีหลายชนิด แต่แบ่งง่ายๆเลยแบ่งได้3ชนิด3รูปแบบที่มัน action กับร่างกายเรา ชนิดที่1เนี่ยครับเขาเรียกว่า RDS นะ RDS มันย่อจากอะไรย่อจาก Rapidly Digestible Starch ก็คือคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ย่อยเร็ว เวลากินเข้าไปร่างกายย่อยอย่างรวดเร็วและได้น้ำตาลเข้าไปสู่กระแสเลือดเร็ว นะครับมาจากไหนมาจากน้ำตาลน้ำตาลก็อยู่ในตระกูลนี้หรือ ข้าวแป้งขัดสีทุกอย่าง นะฮะขนมปังขัดขาวข้าวขัดขาวเส้นก๋วยเตี๋ยวนะแป้งสำหรับทำขนมพวกนี้อยู่ในตระกูล RDS ทั้งหมดย่อยเร็วนะครับพอย่อยเร็วเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำตาลจะเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็ว หลังจากที่กินเข้าไป เร็วก็จะกระตุ้นอินซูลินเร็วแรงเหมือนกัน นะครับนี่คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2เนี่ย เรียกว่า SR นะ SR คือย่อมาจากslowly digestible starch ก็คือช้า slow เป็นการย่อย digestion แบบช้าช้าเพราะอะไรเพราะโครงสร้าง starch หรือแป้งชนิดนี้มันมีความเป็น complex สูงมันก็จะมีทั้งเส้นใยมาด้วยมีทั้งไขมันมีทั้งโปรตีนทั้งอะไรไฟเบอร์มีอะไรหลายอย่างอยู่ในนี้ทำให้กระบวนการย่อยเนี่ยไอเอนไซม์ที่ใช้ย่อยในร่างกายเราจะทำงานยากขึ้นกว่าจะเจาะมันแตกนะกว่าจะค่อยๆย่อยสลายมันมาได้มันจึงเป็น starch หรือคาร์โบไฮเดรตชนิดที่พอเวลากินเข้าไปแล้วจะปลดปล่อยพลังงานค่อนข้างช้าเพราะใช้เวลาในการย่อยนาน นะครับ ทีนี้ ตัวที่3นะที่ยังมีความเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่นะแต่มันจะไม่เหมือน2อย่างเมื่อกี้เลยคือมันย่อยไม่ได้ในระบบหลักเลยนะครับเขาเรียกว่า RS RS ย่อมาจากคำว่า resistant starch ทีนี้RS เนี่ยนะครับมันก็มีรูปแบบอีกมันมีหลายอย่างนะมันมีอยู่5อย่างหรือเขาเรียกว่า5 type type ที่1คือพวกเมล็ดพืชดิบอะนะถั่วดิบข้าวดิบนะพวกของดิบๆที่เป็นคาร์โบไฮเดรตฟอร์มที่ยังเป็นผลึกแข็งอยู่อะเวลากินเข้าไปเนี่ยระบบย่อยเรามันจะย่อยไม่ค่อยได้ นะฮะเกิดแก๊สเกิดลมท้องอืดเลยแหละย่อยไม่ค่อยได้ซึ่งไม่ค่อยมีการนิยมกินกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับไอตัว เขาเรียกว่า RS1 RS Type 1 ก็จะไม่ค่อยมีการนิยมกินกันสักเท่าไหร่นะกินยากกินได้แค่บางอย่าง ต่อมา RS2 นะฮะ RS Type 2นะก็คือพวกพืชบางอย่างนะที่มี ตัวต้านการย่อยมีผลึกจับผลึกต้านการย่อยโดยเฉพาะต้านการย่อยจากเอนไซม์ในร่างกายเราอย่างเช่นกล้วยดิบเคยเห็นไหมเขาเอากล้วยดิบไปทำเป็นแป้งเขาเรียกว่าเป็นแป้งที่ต้านการย่อยสูงมากเลยนะฮะเอาไปใช้ทำขนมให้คนเป็นโรคเบาหวานกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าคุมน้ำตาลคุมอินซูลินอย่างหนักเขาก็จะใช้แป้งชนิดที่กินเข้าไปก็ไม่กระตุ้นอินซูลินเพราะว่ามันย่อยไม่ได้นะฮะ นี่คือกลุ่มที่2นะฮะพวกมันฝรั่งดิบ ข้าวโพดดิบอะไรพวกนี้นะครับมันก็อาจจะนิยมกินกันบางอย่างเนาะอย่างเช่นกล้วยดิบก็มีการเอามาทำเป็นแป้งนะฮะสำหรับใช้ในการประกอบอาหารหรือผสมต่างๆเนาะ ต่อมา3อันนี้เป็นจริงเป็นไปได้มากที่สุดที่คนส่วนใหญ่จะมีโอกาสได้กินคือข้าวที่เราหุงนี่แหละนะครับresistant starch type 3เนี่ยเกิดจากกระบวนการที่เราเอาข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตหรือ starch เนี่ยไปหุงโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตชนิดที่เราเอาไปหุงเนี่ยมันมีโครงสร้างของอะมิโลสสูงนะฮะอะมิโลสเนี่ยตัวสำคัญเลยคือในคาร์โบไฮเดรตมันจะมีอะมิโลสกับอะมิโลแพคตินเป็น2ตัวหลักๆเลยไออะมิโลสเนี่ยแหละในมันจะเยอะในข้าว กล้อง ข้าวเจ้าแต่ในข้าวเหนียวไม่ค่อยมีนะน้อยนะในข้าวเหนียวนี่ถ้าไปทำ กระบวนการนี้จะไม่ค่อยเป็นนะครับนะแต่ถ้าเป็นข้าวพวกข้าวร่วนๆทั้งหลายเนี่ยพวกข้าวสวยข้าวธรรมดาเนี่ยหรือว่าข้าวกล้องพวกเนี้ย เวลาเอาไปหุงเนี่ยปุ๊บโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตมันจะถูกย่อยตอนหุง เขาเรียกว่า gelatinization เวลาเกิด gelatinization ขึ้นเนี่ยโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตมันจะแตกออกแตกออกแตกออกพอเราหุงข้าวเสร็จร้อนๆใหม่ๆเวลาเราไม่เอาเข้าไปกินเนี่ยเราจะย่อยได้เร็วนะแต่ถ้าเรายังไม่กินเรารอให้อุณหภูมิมันเย็นเย็นลงเย็นลงเย็นลงพอเวลามันเย็นลงยิ่งมันเย็นไปในระดับที่เย็นมากกว่าปกติก็คือเทียบเท่ากันในตู้เย็นน่ะ ประมาณสัก8องศานะหรือ4องศาอะไรเงี้ยแบบเย็นๆเลยอ่ะนะฮะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแช่แข็งนะ มันจะเกิดการเรียงโมเลกุลใหม่ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า retrogradation ซึ่งเกิดขึ้นตอนที่ข้าวเนี่ยมันอยู่ในตู้เย็นแป้งข้าวที่มันสุกแล้วอยู่ในตู้เย็นมันจะเกิดกระบวนการเรียงโมเลกุลใหม่การเรียงโมเลกุลแบบนี้จะทำให้ไอ้พวกโครงสร้างคาร์โบไฮเดรตที่มันถูก สลายออกตอนที่เราหุงเนี่ยมันเริ่มจับตัวกันใหม่เวลามันจับตัวกันนะครับมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าพันธะเชื่อมกันระหว่างโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตให้มีความหนาแน่นขึ้น นะครับเขาเรียกว่า hydrogen bond มันจะเกิดกระบวนการสร้างพันธะ hydrogen bond แล้วมันจะทำให้เกิดความแข็งแกร่ง พอเวลาที่เราเอากลับมากินใหม่เอาออกจากตู้เย็นและเราเอากลับมากินใหม่ น้ำย่อยเราอ่ะจะย่อยยากมาก มันจะมีความเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆไฟเบอร์ที่ต้านการย่อยในโครงสร้างของตัวเอง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าRS Type 3นะครับก็คือข้าวที่หุงสุกแล้วแล้วก็เอาไปผ่านกระบวนการแช่เย็นประมาณ 12-24 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นถึงค่อยเอาข้าวเนี้ยกลับมากิน นะครับทีนี้ต่อมา RS Type 4นะครับ Resistant Starch Type 4 ก็คือเป็นเขาเรียกว่า Chemical Modifying Starch ก็คือกระบวนการดัดแปลงในทางเคมี เอาคาร์โบไฮเดรตในธรรมชาติที่มันร่างกายเราย่อยได้แต่เอาไปดัดแปลงในเชิงเคมีเชิงฟิสิกส์ต่างๆในทางวิทยาศาสตร์ สังเคราะห์ขึ้นมาเป็นแป้งต้านการย่อยซึ่งพวกนี้เนี่ยในธรรมชาติเราทำไม่ได้มันมีแต่ในระบบกระบวนการอุตสาหกรรมทางเคมีทางอาหารที่เขาสร้างพวก คุณสมบัติของคาร์โบไฮเดรตพิเศษเอามาใช้ในการประกอบสร้าง texture ในอาหารหรือในขนมในเชิงอุตสาหกรรมนะครับแต่ถ้าเอามากินเนี่ยเราจะย่อยไม่ได้นะครับเราจะย่อยไม่ได้นะครับในช่วงเบื้องต้นนะในทางย่อยอาหารเบื้องต้นจะย่อยไม่ได้ นะครับต่อมาอันสุดท้าย resistant starch type 5นะ ก็คือข้าวเหมือนกันที่นิยมที่จะทำได้ก็คือจริงๆมันก็ไม่ต้องคำว่าข้าวหรอกทฤษฎีของมันคือเอาคาร์โบไฮเดรตมาแล้วผ่านการ gelatinization คือการทำให้สุกแล้วเจลมันแตกออกเจลคาร์โบไฮเดรตมันแตกออกแต่ถ้าเกิดตอนที่เจลมันแตกออกและมันมีไขมันร่วมอยู่ด้วยไขมันจะแทรกเข้าไปในคาร์โบไฮเดรต นะฮะซึ่งคาร์โบไฮเดรตตัวเนี้ยที่เป็นตัวทำการเนี่ยก็คืออะมิโลสเหมือนกัน นะฮะอะมิโลสเนี่ยเวลาเกิด gelatinization เนี่ยตอนหุงเนี่ยมันแตกออกมาจากแป้งพอมันแตกมาแล้วมันจะเกิดกระบวนการบิดเกลียวในขณะที่มันบิดเกลียวเนี่ยถ้ามันมีไขมันรั่วอยู่ไขมันจะแทรกเข้าไป กระบวนการนี้นะครับเขาเรียกว่ากระบวนการ amylose lipid complexation นะครับก็คือ ไขมันเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในโมเลกุลการบิดเกลียวของคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ล็อกตัวกันซึ่งเกิดภาวะความเสถียรสูงมากใน ถ้าไปเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ถ้าเป็นข้าวธรรมดาที่หุงแล้วไม่ได้ใส่น้ำมันเข้ามานะมันก็จะเป็น RS3 นะฮะเป็นแค่ retrogradation เฉยๆแต่ถ้ามีน้ำมันใส่เข้าไปมันจะมี retrogradation ผสมกับ amylose lipid complex นะครับซึ่งจะทำให้โครงสร้างเนี่ยแข็งแกร่งมากและย่อยยากมากข้าวชนิดนี้มีความทนทานสูงมากทนทานสูงขนาดว่าเวลาเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นเหมือนกันแต่เวลาเอาตอนเอาออกมากินถึงจะมาโดนความร้อนซ้ำเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพความต้านทานอยู่คือไม่เสื่อมง่ายๆนะครับเพราะโดยธรรมชาติเวลาเราถ้าเราทำเป็นข้าว RS3 เนี่ยนะครับหรือข้าวแช่หุงแช่เย็นธรรมดาเนี่ย พอเราแช่เย็นเรียบร้อยมันก็ได้คุณภาพของมันแต่เวลาออกมากินถ้าเราเอาไปอุ่นเนี่ยมันเสื่อมลงบ้างเหมือนกันนะยิ่งอุ่นใช้ไฟร้อนใช้ความนานมากก็จะมีค่าความเสื่อมนะครับไอ้ค่าความเสื่อมเนี่ยเขาเรียกว่า retrogradation reversal ก็คือมันจะคายโมเลกุลออกเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่ใช่เสื่อมเสียทั้งหมดนะครับสมมติว่าเราทำไอ้ข้าว RS3 หุงธรรมดามา 100% ของมันใช่ไหมพอออกมากินเนี่ยพอเราไปอุ่นซ้ำเนี่ยมันอาจจะหายไป 10% 5% มันอาจจะลดทอนลงไป แต่นะ ไอ้ตัว RS5 เนี่ยมีความต้านทาน retrogradation reversal สูงมากนะครับไม่ว่าจะไปผัดซ้ำเลยนะหรือไปอุ่นซ้ำที่เจอความร้อนที่สูงขึ้นก็จะมีความต้านทานสูง ชนิดที่5เนี่ยจึงเป็นชนิดที่น่าจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในชีวิตประจำวันสำหรับคนคนนั้นที่ต้องการจะกินแป้งเข้าไปแล้วอยากให้กระตุ้นอินซูลินน้อยที่สุดและดูดซึมระยะยาวที่สุดนานที่สุดแล้วก็เปลี่ยนสภาพให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ลำไส้ให้ได้มากที่สุด นะครับในกระบวนการเหล่านี้นี่คือคุณสมบัติการตอบสนองของคาร์โบไฮเดรต แต่ละชนิดที่เรากินก็จะมีความแตกต่างตั้งแต่ดูดซึมเร็วย่อยเร็ว นะแล้วก็ย่อยช้าไปเรื่อยๆกับ ไม่ย่อยเลยในลำไส้เล็กนะแต่ว่าในส่วนของลำไส้ใหญ่ มันจะถูกจุลินทรีย์ย่อย fermentation นะครับพอเวลาย่อยแล้วมันก็จะทำให้มีกระบวนการที่ ร่างกายเราสามารถดึงพลังงานจากกรดไขมันสายสั้นจากคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ย่อยในตอนต้นนี้มาใช้ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ